สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับ Vicky M Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะวิกกี้ก็ มาหลังจากที่หายหน้าหายตาไปประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมคุณผู้ชมถามว่าไปทำอะไรมา เกือบอาทิตย์หนึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ แต่ว่าก็ชีวิตยุ่งๆแล้วก็แบบมีอะไรมากมายที่มันเกิดขึ้นนะคะ อย่างเรื่องของการประท้วง ก็เครียดมีความรู้สึกว่ามัน ชีวิตในอเมริกามันยังจะปลอดภัยอยู่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่จนกว่าจะถึงวันที่ 20 นะคะ แล้วก็ วิกกี้ก็ลงเรียนคลาสนะคะ เกี่ยวกับ Business Idea Lab นะคะ เรียนอังคารพุธพฤหัส 3 วันติด แล้วก็ทำงานด้วยคุณผู้ชมก็เลยเหนื่อยเมื่อย แล้วก็ เครียดหลาย ๆ อย่างนะคะ เรียนก็ยากขึ้นไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะฉะนั้น วิกกี้ก็ค่อนข้างที่จะเก็บตัวเงียบ โดยนิสัยส่วนตัวเราเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าเครียดมาก ๆ ก็จะเก็บตัวเงียบนะคะ ไม่แสดงอะไรแล้วก็ไม่โซเชียลไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่วันนี้วิกกี้กลับมาแล้วค่ะ ก็นะคะคิดถึงทุกคนมากเลย แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะคิดถึงวิกกี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาทำคลิปทำ breakfast ให้พ่อลูกดีกว่า ตอนนี้ก็9โมงเช้าแล้วนะคะ ตื่น วิกกี้เพิ่งตื่นแล้วก็เมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ทำงานกะเช้า 10โมงถึงบ่าย3นะคะ พอเลิกงานก็กลับมา บ้านมาถึงบ้านก็เกือบ3โมงครึ่งนะคะ3โมงครึ่ง5โมงครึ่งก็มีเรียน ออนไลน์นะคะ ก็เรียนตั้งแต่5โมงครึ่งจนถึงทุ่มครึ่งพอทุ่มครึ่งเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ ต้องกลับไปประชุม meeting ที่ทำงานมี meeting ตอน3ทุ่ม เมื่อกี้เรียนเสร็จ7โมงครึ่งพักนิดนึงกินข้าวเย็น ก็ต้องไปประชุม3ทุ่มจนถึง5ทุ่ม2 <laughs> ชั่วโมงอะตั้งแต่3ทุ่มถึง4ทุ่ม4ทุ่มถึง5ทุ่มกลับถึงบ้าน5ทุ่มครึ่งนะคะ คือชีวิตวิกกี้ยุ่งมากป่วนสุดๆ คุณผู้ชมเอ้ยนะคะ แล้วก็ นี่แหละค่ะวันนี้ก็ ไม่ว่างแต่เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปนั่งทำการบ้านให้เสร็จนะคะ วันนี้วันหยุด เดี๋ยวจะต้องไปนั่งทำการบ้านให้เสร็จที่ โค้ชเขาให้มานะคะ แล้วก็ จะต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างในบ้านอีกนะคะ แล้วก็ เอาล่ะ อย่าไปฟังวิกกี้พร่ำมากนะคะ แต่ก็มาเล่าให้ฟังไงว่าหายไปไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คิดว่าทุกคนคิดถึงแน่ ๆ เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ breakfast อเมริกันเช่นเคยนะคะ คุณนเรนก็เรียกร้องมาว่าอยากกิน scrambled egg นะคะ ก็คือ ไข่คั่วนะคะ แล้วก็น้องฟ้าใสก็ทำอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากไข่เจียว <laughs> ไข่เจียวนะคะ เพราะว่าวิกกี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรให้กินแล้วอะคิดได้แค่นี้แหละ โอเค ไปดูกันเลย ตั้งกระทะ เปิดไฟ คุณผู้ชมเดี๋ยวทำ black bean ให้คุณนเรนด้วย ถั่วดำกระป๋องนะคะ เบรกฟาสต์ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม ของคุณดาเรน เดี๋ยวเราเอาไปให้คุณดาเรน คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเป็นหนึ่งแล้วนะคะ เหลือของน้องฟ้าใส ทำไมทำให้น้องฟ้าใสทีหลังนะคะ เพราะว่า คุณดาเรนตื่นก่อน น้องฟ้าใสตื่นทีหลัง คุณดาเรนก็จะหิวก่อน เพราะคุณดาเรนเริ่มทำงานตั้งแต่8 โมง แต่น้องฟ้าใสเริ่มเรียนตอน8 โมงครึ่งนะคะ ของน้องฟ้าใสจะเป็นไข่เจียวกุ้งสับนะ แกะกุ้งก่อนนะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะ หน้าที่แม่บ้าน แม่บ้านอเมริกา ก็จะประมาณนี้แหละ กินไม่เหมือนกัน น้องฟ้าใสไม่กินนะคะ ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้เขาไม่กิน ต้องกินแบบบ้านๆเรา ต้มมาม่า อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้าวไข่เจียว scrambled egg นางไม่กิน นางไม่กินชีสนะไม่ค่อยชอบกินชีสนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลย กุ้งที่นี่ก็จะเป็นกุ้งแช่แข็งเนาะ คนเป็นแม่ก็นั่นแหละค่ะ ต้องทำ ถ้าวิกกี้ไม่เหนื่อยไม่อะไรเงี้ยวิกกี้ทำทุกอย่างที่เขาอยากกินนะ ทำอะไรได้ก็ทำ ไข่เจียวเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมตกแต่งนิดนึงนะใส่อันนี้ลงไป ไข่เจียวธรรมดาธรรมดาแต่ฝีมือแม่อร่อยที่สุดในโลกค่ะ ใส่แตงกวานิดนึงนะคะ ให้ลูกได้ ผัก ได้กินผัก ด้วยรักจากใจแม่เลยค่ะคุณผู้ชมไข่เจียวจานนี้ ตกแต่งให้สวยงาม เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปเสิร์ฟน้องฟ้าใสกันเลย ตอนนี้สองคนพ่อลูกก็กินหนำสำราญอิ่มกันไปเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่วิกกี้นะคะ เดี๋ยววิกกี้ก็จะกินข้าวไข่เจียว กุ้งสับที่แบ่งมาจากน้องฟ้าใสนี่แหละค่ะ ชิมก่อนทำยังไม่ได้ชิมเลย ก็อร่อย เดี๋ยววิกกี้ซอยพริก ใส่นิดนึง กินแก้เลี่ยนคุณผู้ชมไม่งั้นมันเลี่ยน เนี่ยคุณผู้ชมซอยใส่จ้ะ เอาแตงกวาไปกินด้วยคุณผู้ชม ไม่เผ็ด อาหารเช้าของวิกกี้ค่ะ ก็เป็นคลิปตามติดชีวิต real ๆของสองแม่ลูกในอเมริกานะคะ ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe เราด้วย มันค่อนข้างที่เป็นชีวิตที่ real ๆจริงๆ ไม่มี fake นะคะ ตัดต่อบ้างเล็กน้อยนะคะ ภาพมันยาวเกินไปก็ตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องจริงที่อยู่ในอเมริกาเลยนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะติดตามคลิปหน้าก็รอชมได้เลยนะคะ วันนี้วิกกี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ